สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ Zusuki สมาร์ทนะ สมาร์ทนิว สมาร์ทนิว จะมาสอนวิธีใส่ลูกปืนคลัตช์ มันไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยาก ไม่ยาก ใครบอกว่าไม่ยาก ผมว่าง่ายที่สุดแล้ว ใส่ตัวนี้มันง่าย ง่ายมาก มันมีแหวนตัวนี้นะ ใส่แหวนไปก่อน แหวนไปก่อน ใส่ลูกยางลูกบีคลัตช์นะ ลูกยางนี่ ลูกยางนี่เข้าไปก่อน ลูกยางนี่ตัวเทิงตัวลุ่มมันคือกันเบิดแล้ว ใส่เลยเบิด ใส่เลยเบิด เอาเข้าไปเลย มันมืดว่ะ กล้องบ่โฟกัสเนาะ โอ้ยเนาะ มันมืด ฝนสิตกพี่น้อง ตอนนี้เอาหวีลงไปเลยเนาะ หวีคลัตช์นั่นแหละ เอาหวีลงไปเลย สามอันเลย ใส่สปริงนำหลังก็ได้นะพี่น้องเนาะ ใส่สปริงนำหลังก็ได้ ใส่หวีคลัตช์ลงก่อน หลังจากใส่เบิดสามแล้ว ใส่สปริงลงไปนำหลังเนาะ สปริง สปริงเด้อ สปริงเบิดสามโตเลย ระวังเด้อ มือใหม่ทุกคน มาตกน้ำตายย้อนสปริงนี่ ยามขี่รถไป ขี่รถกำลังเข้าเลขไปมันโดดเลยเนาะ โดดเลยทำให้คลัตช์นี่ เข้าเลขแล้วก็กระชาก กระชากลับเลยเนาะ แต่ตัวนี้แหละ รอซอนี่ รอซอนี่มันมีตัวเดียว ต้องใส่ให้ครบเบิดสามเลยเนาะทุกคน อยากฮู้ไปกว่านี้แชทถามเพิ่มเติมได้เลย ให้คำปรึกษาได้ หลังจากใส่หมดแล้วเนาะ หลังจากใส่หมดแล้ว แทนไปด้วยพลาสติก พลาสติกยางเด้อ นี่ ว่าภาษาลาวก็เป็นยางเนาะ ยางใส่บีนั่นแหละ สุบเข้าเลยพี่น้อง สุบเข้าเลย สุบเข้าเลย มันจะมีล็อก มันจะครบกันเองเนาะ มันจะมีล็อกเลย ช่างลืม ช่างลืมเนาะ ต้องใส่เหล็กเข้าไปก่อน เหล็ก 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 นี่เหล็ก เหล็กตัวนี้ ใส่แล้วลูกบีมันสิหลุดคือเก่าเนาะ ใส่เหล็กนี่บ่ให้มันหลุด ป้องกันบ่ให้มันหลุดเลยเนาะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็เป็นที่เรียบร้อยบัดนี้ ได้แล้ว ใส่แล้วก็หมุนเบิ่งเนาะ บ่ให้มันติดเลย ให้มันฟรีไปข้างหนึ่ง บ่ให้มันฟรีไปสองข้างเด้อพี่น้องเด้อ ให้ฟรีไปข้างหนึ่งแหละ ผิน ผิน ผินไปข้างหนึ่ง อ๋อ คือตัวอย่างมันผินเด้อ ผินไปเบิดสองบ่ได้เลยพี่น้อง ให้ผินไปข้างหนึ่ง บ่ผินบ่ได้อีก บ่ผินบ่ได้ ถ้ามันบ่ผิน มันขี่รถไปยามเขาเร่งมันก็โลด โลดแล้วมันก็มอดเลย ถ้าว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ให้กำลังใจไปคลิปต่อไปได้เลยทุกคน.